สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ที่ถนนคนเดินเขมราชธ,ธานีอำเภอเขมราชจังหวัดอุบลราธชธานีนะครับถนนคนเดินเขมราชธ,ธานีดินแดนแห่งความกเกษมสุขเขาว่าอย่างนั้นนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับตรงนี้เป็นการแสดงอะไรครับพี่ตรงนี้อ๋อดนตรีล้วนๆเลยครับแล้วเขาลำํำที่ว่าลำํำนี่ลํำอยู่ตรงไหน,น,นพี่ อ๋อตรงนี้คือดนตรีนะครับตรงนี้โอเคขอบคุณครับและนี่ก็คือบรรยากาศของถนนคนเดินอำเภอเขมมาราชจังหวัดอุบลราชธานีนะครับอันนี้ม่นแม่นใส่หมูบ่ครับเนี่ย มันคือเป็นอุ่งปุ่งแนวนั้นทั้งในมันคืออีหยังครับเนี่ย,ย,ยอ,อ๋อยัดหยัดยัดไข่เขาใส่ทั้งในบอกครับตัวน,นั้นเนี่ยครับเป็นอย่างนั่นอ่อนหลอนเนื้ออ๋อสายกะเพาะเนาะตัวนี้ก็ใส่กันบหมครับเนี่ยขายจังไดครับเนี่ยชุดละหกสิบบาทเนาะอ๋อโอเคครับโอ้เมีย่ยงปลาครับคุณผู้ชมอโอ้น่ากินมากโอ้น่ากินมากเลยปลาเผาเนี่ยตัวละเท่าไหร่ครับเนี่ยปลาเผาเนี่ย อ๋ร้อยสามสิบขึ้นไปครับโอ้เป็นต่อเสียเว้ยอันนี้มันเม็นเนื้อบ่ครับเนี่ยเนื้ออีหยังครับเนี่ยเนื้องัวบ่ครับเนื้องัวย่างบ่เนื้อแดดเดียวย่างตัวนั้นเป็นหยังตัวนั้นอันนี้เป็นเนื้อหมูบ่ครับโอ้ยน่าสนไม่หนาล่องน่าล่องเดี๋ยวผมสิล่องเบิ่งเด้อะอันนี้มันปลาอีหยังครับเนี่ยปลาย่อนจ้าเขาเอิ้นปลาย้อนบ่อันนี้มันสุกหรือยังครับเนี่ย โอ้เขาเฮ็ดไวบแบบนี hmm. ้ซ <10. S 1> oh, ื kel, oh, ้อไปแล้วนเขาต้องเอาไปทอดหรือเอาไปปิ้งมันบบอืขายจังไดล่ะครับเนี่ยเดี๋ยวเด้อแปดสิบบาทนี่บอกมันมีเดี๋ยวโอ้เดี๋ยวหลายอยู่ตัวเนี่ยแปดสิบบาทสามมัดแบบไงเลยอันนี้แดดเดียวบอครับเนี่ยอ๋อปลาย้อนมาดิมันเป็นปลาเม่นน้ำโขงบอครับโอ้ปลาย้อนเป็นปลาเม่นน้ำโขงอ๋อขอบคุณครับเดี๋ยวผมย่างรอตั้งกุ่นกอนเด้อครับเด้อ อ่ะมาเบิ่งกันต่อครับโอ้ยหนังหนังหนังคั้วหรือหนังงัวครับตัวนี้หนังขั้วจ้าโอ้มัดบักใหญ่เลยจักบาทครับมันใหญ่ๆเงสิจักบาทจักบาทเข้ามาใหญ่ๆเองสิมาจบาทโอ้มัดบักใหญ่ๆแปดสิบบาทแล้วกรับตัวนี้หอยนะครับคุณผู้ชมครับอหอยเดือยก็เนี้กคปลารสนะครับพี่น้องครับเอา่าเดี๋ยวผมสิไปย่างเลาะทั้งอื่นต่อนะครับพี่น้องครับอ่ะ ไปแล้วครับพี่น้องครับเด๋ยนสิบ้าทุกท่านนะครับยางยางเลาะตลาดนะครับคุณผู้ชมครับเขาเอ่วมาถนนคนเดินอำเภอเขม,มาราชจังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้องครับ,บราาง่เม้อไกร ข้น่ำพริกเป็นตะแเสบครับพี่น้องปลาย่างแมงดาอืนรกกุ้งมีทุกอย่างเลยตัวนี่โอ้มีหน่ำพริกทุกอย่างเลยเนาะนนนนอืมไม่ละสิบบาทบอกครับเนี่ยอันน้อยอันยยใหญ่เนี่ยก็สิบบาทคือกัน,น,นบ่เป็นยังตัวนี้มันคือน,น้อยกว่าตัวไหนตัวนี้ใส่น้อยค่ะบางคนชอบแบบ่รมาณเติมน้ำตาลเขาด้วอืมครับครับ เาคือคน่เด็กมอยเด็กมอยมันมอยถ้าไปดาด้าหมรไม่ดเาอ่ขนมปกมากดามมาเอาขนมปุกนี่คือถนนคนเดินอำเภอเขม,มาราชนะครับเขม,มาราชธานี oh. จังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้องครับบรรยากาศถนนคนเดินนะครับที่นี่จะมีทุกวันเสาร์นะครับ ซึ่งโอ้ของกินของขายเยอะมากครับพี่น้องครับอืนีู่จผู้ชมดูนะครับบรรยากาศถนนคนเดินอำเภอเขม,มาราชจังหวัดอูบลราชธานีต่อไปเป็นการแกะสมุด ลเล่นหน่อยลเล่นเล่นเล่นมวยอ่าบาเ่นบราซ่าไปที่หนึ่งหมดแล้วหมดแล้วตอนนี้สมุดเหลืออยู่ประมาณส<ะ>ิบเล่มมั้งจ๊ <8. S 2> ะถึงไหมแปดแปดมาเลยลูกมาคนละเล่มอ่านี่ดีพิเศษสมุดนี่ มาเสเดารงแรมนี้โรงแมวันนี้เจ้ของกิจการนั้นอ่าไม่ค่อสบายครับผอตัวจีนบเราจะเปิดปีนไ่กี่รอบนะครับสมรมโบราณติดสวนให้เข้าไปนั่งได้นอนได้นะครับท่านนี้เสด็จ

แสบเป็นโากตัวีือน้องตูนนะครับเป็นน้องตานนะครับก็นะครับอทไรคะไม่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 ไกลห่างห่างครับพี่นองครับ

แป้งข้าวปุ้นจีโบราณแป้งข้าวปุ้นบอครับเนี่ยโอ้นี่รสชาติมันจะเป็นยังไงครับเนี่ยโอ้ผมครับรสสมมันเป็นแป้งมักโอ,โอ,โอ,โอ้เป็นแป้งมกักบอครับโอ้นี่ข้าแป้งข้าวปุ้นจีโบราณสามแผ่นยี่สิบเออเขาทาเนาะเออเดี๋ยวผมต้องล่องเบิึงแล้วนี่แน่วเนี่ยเดี๋ยวสิล่องเบงิึง